สวัสดีครับ ผมนายแพทย์กิติพันธ์ ฤกษ์เกษม การรักษาเส้นเลือดขอดโดยพลังงานความร้อนเนี่ยผมอยากเปรียบเหมือนกับเวลาเราต้มน้ำนะครับ น้ำเดือดๆเนี่ยร้อยองศาเนี่ยเราหย่อนเนื้อสดๆเข้าไปเนี่ยเนื้อก็ยังสุกครับ วิธีการรักษาเส้นเลือดขอดเนี่ยใส่สายนะครับเข้าไปในเส้นเลือดอุณหภูมิ แปดสิบถึงสามร้อย องศาครับก็ย่อมทำให้เส้นเลือดที่เป็นเส้นเลือดขอดเหล่านั้นสุกและสุดท้ายเม็ดเลือดขาวก็มาเก็บกิน และก็หายไปโดยวิธีการธรรมชาติของเขาเองครับ การรักษาเส้นเลือดขอดโดยพลังงานความร้อนเนี่ยมีอยู่สองวิธีนะครับ โดยวิธีเลเซอร์และวิธีคลื่นวิทยุครับ ซึ่งในอดีตเนี่ยการกำจัดเส้นเลือดขอดเนี่ยสามารถทำโดยการผ่าตัดครับ โดยการลงมีดและไปกระชากเส้นเลือดขอดนั้นออก ซึ่งโดยทางการแพทย์เนี่ยเราเรียกว่า venous stripping เริ่มตั้งแต่หนึ่งฉีดยาชาที่ผิวหนัง หลังจากนั้นเราจะใส่ปลอกพลาสติกเข้าไปใน ผิวหนังผ่านเข้าไปในหลอดเลือดดำ หลังจากนั้นก็ใส่สายเลเซอร์เข้าไปครับ โดยการทำทุกขั้นตอนเนี่ยเพื่อให้รู้ว่าอยู่ในตำแหน่งที่เราทำเนี่ยจะต้องใช้อัลตราซาวด์สามารถบอกได้หมดว่าหลอดเลือดอยู่บริเวณไหนนะครับ แล้วก็ใส่สายเลเซอร์ไปตำแหน่งที่เราต้องการ หลังจากนั้นอย่างที่ผมบอกว่าเลเซอร์เนี่ยเป็นพลังงานความร้อน ถ้าเราปล่อยอุณหภูมิตั้งสามร้อยองศาเนี่ยทันทีเนี่ยก็อาจจะบาดเจ็บต่ออวัยวะข้างเคียงไม่ว่าเส้นประสาทหรือหลอดเลือดแดง ดังนั้นเราจะมีวิธีการคือฉีดน้ำเกลือไปรอบๆครับ น้ำเกลือจะทำหน้าที่เหมือนหล่อเย็น ดังนั้นพลังงานความร้อนที่อยู่ในหลอดเลือดก็ไม่สามารถไปกระทบกระเทือนอวัยวะต่างๆนั้นได้นะครับ หลังจากที่ เลเซอร์อยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการทำลาย ฉีดน้ำเกลือหล่อเย็นเรียบร้อยแล้ว ก็เริ่มปล่อยพลังงานเลเซอร์ แล้วก็ค่อยถอยสายมาเรื่อยๆครับ พอถอยสายจนถึงบริเวณหัวเข่าซึ่งเป็นจุดที่เราแทงเข็มก็เป็นอันเสร็จกันครับสำหรับการทำการรักษาด้วยเลเซอร์ หนึ่ง ในการทำการรักษาแบบเลเซอร์เนี่ยไม่ต้องดมยา เพราะเราฉีดยาชาทำเอา ดังนั้นผู้ป่วยก็จะฟื้นได้ไวนะฮะ ไม่ต้องเมายา นอกจากนั้นอาการปวดน้อยกว่า เพราะเราไม่ได้ลงมีดผ่าตัดอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็เป็นเพียงแค่ใช้เข็มอย่างเดียว แน่นอนระยะการนอนโรงพยาบาลไม่จำเป็นเลยนะครับ ผู้ป่วยผู้กลุ่มที่ใช้เลเซอร์เนี่ยสามารถเดินมาเดินกลับได้ จากการศึกษานะครับ พบว่าถ้าเราใช้เลเซอร์ในการดูแลคนไข้เนี่ยแล้วก็อัลตราซาวด์ซ้ำเนี่ยพบว่าสามารถปิดหลอดเลือดได้กว่า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะในช่วงปีแรกครับ